มาแล้วหนานช่วงนี้นายดูแปลกๆไปหรือเปล่าฉันรู้สึกเหมือนนาย มีอะไรที่อยากจะพูดตลอดเวลาเลยอะแต่นายพูดไม่ได้หรือไม่นายก็ไม่อยากพูด
มันคงถึงเวลาแล้วล่ะนะ ฉันมีเรื่องที่ควรจะบอกนายมานานแล้วล่ะ อาเฉิง ที่จริงแล้วน่ะ ฉันน่ะ ตายไปนานแล้วไงล่ะ
ฮะ เราเล่นไปเนี่ย
ฉันไม่ได้ล้อเล่นหรอก นายเห็นใช่ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนบ้าง แล้วก็เป็นฉันตลอดยังไงล่ะ ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะ ฉัน เป็นผีมาตลอด แต่เพราะนาย ฉันเลยรู้สึกว่าฉันยังต้องอยู่นะ
แล้ว แล้วนี่คือหมายความว่า นายจะหายไปเหรอ
อืม ฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วแหละ เพราะว่า โรงเรียนนี้ มันกำลังจะปิดไปแล้วไง แค่อยากจะบอกความจริงกับเพื่อนที่ สำคัญนะ ขอบใจนะอาเฉิง ที่ไม่เคยทำให้ฉัน ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
นายนี่มันบ้าจริงๆแล้วฉันทำยังไงอะถ้ามันไม่มีนายแล้วอะ
นายก็แค่ ใช้ชีวิตต่อไป นายก็ อยู่กับซาสกิยังไงล่ะ แค่ไม่มีฉันคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปอาเฉิง ที่ฉันขอบคุณนายอ่ะ ก็เรื่องนี้ยังไงล่ะ ที่นายไม่ลืมว่าฉันเป็นเพื่อนนาย
ลูกหนาน นายไม่ต้องห่วง นายอยู่กับเรา ได้นะตามทุกอย่าง เรื่องราวที่เคยผ่าน ฉันจำทุกอย่างของพวกเราได้ ถึง ตอนนี้ฉันจะมองไม่เห็นนาย แต่ ฉันก็ยังคุยกับนายได้ ถูกไหม